Titanium Plus 4x4 แต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวมิวสิกพาไปดูก่อนส่งมอบให้ลูกค้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องมิวสิกอยากขับฟอร์ดไปจอดหน้าบ้านเธอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมิวสิกจะมาดูชุดแต่งรอบคันรุ่น Y นะคะของรุ่น Titanium Plus 4x4 ตัวนี้นะคะ ราคาค่าตัวน้องนะคะจะอยู่ที่ 1,917,000 บาทนะคะ ชุดแต่งชุดแรกตัว ของแต่งตัวแรกนะคะ จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าฟอร์ดดำเงานะคะ ขนาดใหญ่นะคะทำให้เห็นชัดนะคะ แล้วก็ดูเท่ดุดันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นด้านล่างนะคะกันชนหน้านะคะกันชนหน้าตัวนี้จะมีสลักคำว่า Y นะคะ อยู่ด้านใต้นะคะ จะทำแต่ว่ามองเห็นได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวแผ่นป้าย Y ตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อมามิวสิกจะพาไปดูด้านข้างนะคะ ว่ามีแต่งอะไรไปบ้างนะคะ มาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะล้อแม็กยอดนิยมที่มิวสิกเคยบอกไปนั่นก็คือรุ่น Oasis นะคะ เป็นแกน Y นะคะ ตัวนี้สีดำเงา มาพร้อมกับยางนะคะ ยางตัวนี้นะคะของ Scorpion นะคะ ขนาดล้อ 275/55 R20 นะคะ ขนาดใหญ่สวยดุดันมากเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโช้ค Profender นะคะโช้ค Profender ตัวนี้จะเป็นขนาดโหลดต่ำ 1.5 นิ้วนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นกระจกด้านกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะปกติจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าอยากให้ดูเท่นะคะ ก็เลย wrap สีดำเข้าไปเพิ่มเติมนะคะ ต่อมาเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ต่อมาชุดแต่งด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกันชนหลังนะคะของรุ่น Y เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเป็นชุดแต่ง Y รอบคันนั่นเองจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตัวไทเทเนียมพลัส 4x4 จะมีตัวไฟท้าย signature ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวชุดแต่ง wild รอบคันของตัว Titanium Plus 4x4 นะคะ วันนี้ย้ำอีกทีนะคะ ราคาค่าตัวน้องจะอยู่ที่ 1,917,000 บาท มาพร้อมกับชุดแต่ง wild รอบคันนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นดาวน์ 0%ก็ได้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับชุดแต่ง wild รอบคันก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวชุดแต่งรถคันนี้นะคะ รอบหน้ามีชุดแต่งอะไรสวยๆเท่ๆอีกเดี๋ยวมิวสิกจะพาไปดูนะคะ ใครสนใจซื้อรถ พร้อมแต่งรอบคันแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อมิวสิกมาที่ 093502161674 นะคะสำหรับวันนี้มิวสิกไปแล้วนะ บ๊ายบาย